โทษที
เออผัวเมียก็ทำงานกันผัวถ่ายเมียก็เช็ดรถไป
ผัวถ่ายเมียถู นะ
ผัวถ่ายเมียก็เช็ดไป
เมีย คุยเมียคุยกับผัว
งุ้งงิ้งงิ้งไงนะผัวเมียคุยกันเราไม่ควรไปยุ่งกับเขาไง
เมีย งอน ใช่
ใช่ เขางอนกันอยู่
เนี่ยเขางอนกันอยู่นะฮะหน้าเครียด
เครียดเห็นปะ
แต่ว่าผัวเขาเครียด
เธอออกไปก่อนสิฉันจะถ่ายไม่เอาฉันจะเช็ดคนไม่สะอาดไง
ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ยตอนนี้จะจำสามสี่ดอก
เนี่ยนะ อีฟ ใจให้แจ่มเลย อัพ
อัพ
อัพ อัพ ไม่ง้อเมียหน่อยเหรอไม่ง้อเมียหน่อยเหรอ
ไม่ง้อเมียเหรอ
ทำอะไรให้เขางอนวะ
สวัสดีผู้ชมอีกครั้งครับมาอีกคันหนึ่งแจ๊ส
ครับ
GE Standby รอท่านอยู่ครับ คันเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ท่านดูไปก็ไม่ได้ซื้อกันพี่คนนี้ซื้อไปแล้ว
นี่ครับ
นี่
ซื้อแล้วขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณนะครับพี่รถดีครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เรียบร้อยเบส
ไม่ได้ลอง
ครับ
รีวิวยังไม่ทันลองอะขายแล้ว มาดูแจ๊ส GE คันนี้ก็บ้างรถซิ่งแห่งชาติ
ครับ
1,500 Super Turbo
ไม่มีเทอร์โบ
คันนี้ยังไงไหนเล่ารายละเอียดมาสิ
คันนี้เหรอครับคันนี้เป็น Honda Jazz ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น GK ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด
เป็นปีสุดท้าย
เป็นปีสุดท้ายใช่ครับ2013
เป็นปีคือถ้าเป็นคนซื้อหา GE นี่คือดีที่สุดแต่ถ้าเป็นเจ้าของเก่านี่คืออัปยศชีวิตที่สุด
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ครับเลยด้วย เพราะว่าเซลล์ไม่บอกกูว่า GK จะออก
ใช่ จะไม่บอก
กูซื้อ GE
ใช่
เรื่องนี้เรื่องจริงกูเคยเจอมาแล้ว
ใช่
พ่อกูซื้อ Accord กูเห่า รุ่นใหม่จะออกไหมโอ้ยนานครับป๋า
ยะใช่
อีกนานเลยเพราะว่า
ครับ
ผมยังไม่ทราบข่าวเลยเซลล์ต้องรู้ก่อนครับป๋าว่ารุ่นใหม่จะออกเมื่อไหร่
พอ
พ่อกูจ่ายเลยงูเห่าเพชรที
ปึ๊บ เป็นยังไงพ่อหนุ่มเอ้ย
3,000 ตัวท็อปท่อคู่
อุ้ย
โลโก้ทอง
ถูกต้อง
ล้านกว่า
ตัวท็อปสุด
ออกมาไม่เกิน3 อาทิตย์
เป็นยังไงพ่อหนุ่มเอ้ย
ประวานออกเลย แม่งหนังคนละม้วนแล้วรถเป็นคนละโฉมอ่ะ
มันคนละ gen เลยครับ gen ใหม่เลยใช่ครับ
มันกลายเป็นจากแอร์มือหมุนเป็นดิจิตอลอ่ะ
ถูกต้อง เป็นดิจิตอล
แม่งโคตรหยาบอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อเซลล์มากอย่าเชื่อเซลล์มาก
ใช่ครับถูกต้องครับแต่ว่าโดยธรรมชาติของรถเป็นอย่างนี้นะพี่ธรรมชาติของรถนะเท่าที่ผมสังเกตนะเอาคร่าวๆแบบนี้คือรถอาจจะมีต่อรุ่นนะครับจะมีอายุได้แค่6 ปี4 ปีเนี่ยจะเป็นตัวธรรมดา2 ปีสุดท้ายเป็น minor change อันนี้คือโดยธรรมชาติของมันใช่ครับ
ธรรมชา ติของมัน
พอมัน minor change เสร็จปุ๊บ minor change ได้2 ปีแล้วก็เปลี่ยน ใช่ครับถูกต้องครับ
คันนี้ GE ตัวสุดท้ายมากับสีขาวสีเดิมไหม
ครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผัวเมียเขาคุยกัน
ผัวเมียทะเลาะกันอีกแล้ว หยอกเอิญ
หยอกกันนะหยอกกันน่ารักแหละเห็นนะ
หยอกเอิญ หยอกเอิญหยอกเอิญเฮ้ยดูแลเมียด้วย
ดูแลด้วยดูแลด้วย
ดูแลเมียหน่อย
รักกันรักกัน เขารักกัน
ส่งจุ๊บดิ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 
จุ๊บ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  เฮ้ย
เฮ้ยได้เรื่อง
ยอด
ได้เรื่อง ได้เรื่อง
แล้วไอ้อัพไซส์นี้กับแม่บ้านไซส์นี้ยังไงก็จุกเนี่ยเลย
ไอ้นี่ไม่มีหางเอาหมด
อันนี้เหรอแล้วพี่อ่ะ
ผมอยู่ห้อง
ใช่ไหม
ผมนิ่ง
ไม่ชอบเรื่องพวกนี้
ไม่เอาเลย
เนี่ยอะไรเนี่ยเรารักครอบครัวเหมือนกัน
ไม่จับ
เฮ้ยก็ จับหน่อยดิ
ไม่จับ
ทำไมอ่ะเรารักครอบครัวเหมือนกัน
ก็รู้ไงแต่ไม่จับ
เราเหมือนกันนะ
มึงท้าทายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คันนี้สีขาวเดิม
สีขาวเดิมโรงงานครับ
สวยกระจังเดิมนะ
ใช่ครับ
สวยหมดเลยไฟใสกิ้ง
พี่ครับและตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วย
ท็อปนี่มันเป็นตัวแพงสุด
ใช่เป็นตัว SV ครับตัว SV สามารถเปลี่ยนเกียร์เขาเรียก
SV
paddle shift
อ๋อ
ใช่เปลี่ยนเกียร์แบบ paddle shift
ไอ้ paddle shift มันเป็นอย่างนี้นิ้วชี้ก็ได้ไอ้เชี่ยมาเป็นคาราบาวเลย
เอ้าเนี่ย เอาไง
มาเป็นคาราบาวเลย
ไหนอะอยู่ไหนอะกล้องอะ นี่อยู่ไหนอะ อยู่ไหน เปลี่ยนเกียร์อย่างนี้ได้ปุ๊บ
มาเป็นเขาคาราบาวเลย
เฮ้ย
ลองเปลี่ยนแบบพี่โอมดิ
เดี๋ยวลองดู
เขาถึงบอกว่าอย่างนี้พี่โก้เขาบอกว่าถ้ารักนะจุ๊บจุ๊บจะเป็นอย่างนี้รักนะจุ๊บจุ๊บแต่ถ้ารักนะแจ๊ะแจ๊ะอย่างนี้
เลทขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ตัวท็อปเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้
ถูกต้องครับพี่
วิ่งไป 138,414 กิโล
ถูกต้องครับ
นะครับรถ
ครับผม
ปุ่ม volume ถลอกเป็น signature ของ
ใช่ครับ
Honda ตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับมันชอบลอก
เพราะว่ามันถลอก
ใช่ครับ
เหงื่อใคร
ครับใคร
นะครับแต่
เหงื่อ
เหงื่อใคร
ใครอ่ะ
ใคร
ก็เป็นของใครอ่ะ
ขี้ใคร
อ๋อขอโทษแล้วขี้ใคร
ไม่ต้องรีวิวแม่ง
เดี๋ยวเรารีวิวก่อน
อย่างหนึ่งที่คันนี้ชอบคือรุ่นนี้มันจะมีอยู่2สิ่งบนพวงมาลัยที่มันจะเป็นตำหนิ1คือโลโก้ถลอก2 คือโลโก้
ครับ ครับ ครับ
Honda ตรงแอร์แบ็ก
ครับ
มันจะโครเมียมมันจะหลุด
ใช่ครับ
คันนี้ยังโอเคอยู่
ครับผม
คันนี้แสดงว่ามีปุ่มอย่างเดียวเจ้าของชอบฟังเพลง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะดูจากการสึกหรอ จากกรอบวิทยุอันนี้ดูได้เลยว่าเจ้าของชอบฟังเพลง
อ่า ใช่ครับ
ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลง2คืออาจจะใส่น้ำหอม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วมันถู อันนี้เป็นไปได้
ถูกต้องครับ
อันนี้เก็บให้ได้ไหม
อะไรพี่
เก็บให้ได้ไหมรอยถลอกเนี่ย
ลมมันดันนะมันคิดนะ
ไม่ถ้ามึงเมามึงไปนอนก่อน อันนี้เก็บไม่ได้ไหม
ได้สิครับ
แค่นั้นแหละต้องดูดันหน่อย อันนี้มีสาย
ใช่ครับอันนี้เป็นสายเดิมครับสมัยก่อนจะเป็นแบบสายปลั๊กพ่วงไงในรถในยุคปี 2013 ครับจะต้องใช้ iPhone ใช่ไหมเขาทำมารองรับกันครับ
เรามาลองรับอันนี้อากาศข้างนอกปิดเอาอากาศข้างใน
ใช่ครับ ถูกต้อง
กด AC
AC ครับ
กด AC เรียบร้อยแอร์เย็นเจี๊ยบหนาวไหมเช็คแอร์กันก่อนเครื่องมี
ใช่ครับ
โอเค
เป็นไงดอ
เครื่องเร่งได้ดี
มนายว่าไง
ผ้าคาสวยมียันมาให้ด้วยนะครับแถมหลวงพ่อมานะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ไม่หักรุ่นนี้จะชอบหัก
ไอ้ไม่หัก ใช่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 
รุ่นนี้ตรงนี้จะชอบหัก
ใช่ครับ
นี่ยังอยู่
ครับผม
ส่วนใหญ่หักแล้วคนไม่รู้ว่าเคลมได้นะจริงๆมันเคลมได้
ฮะ
นี่ไม่หัก นะครับ
ถูกต้องครับ
โอเคหมดทุกอย่างเบาะก็ตามสภาพการใช้งาน
ใช่ครับ
คู่หน้าจะบรรลัยมากกว่าคู่หลัง
โดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติโดยธรรมชาติเบาะปรับได้โหลดเบาะแล้วก่อน
โดยธรรมชาติครับ ครับพี่
พวงมาลัยปรับได้ไหม
ปรับได้แน่นอนฮะ
อ๋อมีห่วงหลวงพ่อให้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับผม
ปรับตรงไหนวะ
ขับไปไม่ต้องห่วงหลวงพ่ออยู่ด้วยใช่ครับแต่อย่าขับเร็วนะเดี๋ยวหลวงพ่อลงก่อน
เครื่อง 1,500 ซีซี
ถูกต้องครับ
ขออนุญาตดูคานหน้านะ
โอ้โหคันนี้โคตรเดิมพี่
นี่มากับล้อลาย TE 37 ยางใหม่
ถูกต้องครับ ยางใหม่ครับยางใหม่เลย
ผมชอบใจคุณอ่ะรถคุณยางใหม่ทุกคันเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แห้งๆไม่มีขยับนะ ใสๆ
ครับ
ถือว่าผ่านถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน เก็บ detail ให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับพี่
คันนี้เก็บให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับ
คันนี้สวยงามหนึ่งคันนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเก็บกรอบวิทยุให้ถ้าท่านบอกว่าท่านดูจาก
ใช่ครับ
XO Autosport
ครับ
ถ้าท่าน walk in มาไม่ได้เพราะไม่งั้นไม่เรียกว่าสิทธิประโยชน์
ใช่เขาจะเรียกสิทธิพิเศษได้ไงฮะ
ถู
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก เก็บตรงนี้ให้นะครับ
ใช่ครับเปิดท้ายได้ดูได้เลยครับ
ผมเดินดูให้ท่านอยู่
เปิดอยากพี่อยากเปิดท้ายดูไหม
เปิด
อ่ะได้ไม่ใช่ปัญหา ครับ เนี่ยเปิดท้ายให้ดูแล้วครับผม ครับ
มึงเล่นเอง
ก็ไม่ใช่ปัญหา พี่ก็แล้วก็รถรุ่นนี้ครับมันก็มากับเราพร้อมกับ TE 37ด้วยครับ ทำไมอ่ะ
ขี้
ไหนดมดิ ขี้จริงๆเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่ลองชิมดูก่อน ชิมยัง รสชาติเป็นไง
ขี้
ดีไหม
อร่อยดี
ตัวเป็นขี้ชัวร์นะ
แต่ขี้ของมึงก็ดีกัน
อ๋อโอเคโอเคครับผม
มีอะไรบ้างไอ้พูดอีกทีนี้มึงหมกมุ่นกับเรื่องขี้มึงเนี่ย
คันนี้
ยิ่งถ่ายยิ่งถอยขึ้นเรื่อยๆถอยขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มมีความเป็นตัวตนขึ้นเรื่อยๆใช่ครับคันนี้ครับ เป็นตัวนี้เป็นรถ Honda Jazz ปี 13 เป็นตัว Minor Change
อ่ะ
และที่สำคัญนะครับถ้าสมมติคุณขับตัวนี้บ่งบอกฐานะเลย
ว่า
นี่ครับพี่รวยแน่นอนเพราะมันเป็นตัวท็อปนี่ตัวท็อปก็แพงสุดนะ
ถูก
นี่ครับกันชนก็ตัวท็อปกันชนหน้าหลังตัวท็อปหมด
ตัวท็อปหมด
ขับแล้วรู้เลยว่าแพงแน่นอน
ตัวท็อปคันนี้ขัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ยังไม่เคลือบแก้ว
ยังครับยังไม่เคลือบแก้วถูกต้องครับใช่
ยัง ไม่เคลือบแก้ว
บางครั้งเราจะเคลือบทุกคันก็ไม่ไหวครับพี่โก้
มันต้องซื้อก่อน
มันต้องซื้อก่อนและที่สำคัญคือไอการเคลือบแก้วของเราเนี่ยพี่มันมีต้นทุนถูกไหมแต่ว่าเราจะให้สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้ามาจาก XO เท่านั้นไง
เพราะสิทธิพิเศษแน่นอนน้ำมัน2ถัง
น้ำมัน2ถังให้เลยครับ
น้ำมัน2ถังเคลือบแก้วเก็บ
ครับ เคลือบแก้วเต็มระบบนะครับ
เคลือบแก้วเต็มระบบ
ใช่6 ชั่วโมงนะพี่การเคลือบแก้วรถ1คันนะครับ
ครับ
ใช่
เก็บไอ้หน้ากากวิทยุให้
ใช่ได้ครับพี่ได้
มันไม่มีรอยนะ
ได้ครับพี่
อันนี้เก็บสิทธิพิเศษ XO
ได้สบู่เลย
สบาย
ครับผม
เก็บให้หมดน้ำมัน 2ถังเคลือบแก้ว
ครับ ครับ
ส่วนท่านอยากได้อะไรลองบอกว่าบอกคุณโอมได้เลยอย่างเมื่อสักครู่คันที่ฟีดที่เราไม่ได้ลอง
ครับ ครับ
ลูกค้าบอกอยากได้ล้อที่เป็น original ของเลจริงๆเขาก็เพิ่มเงินมาให้
ใช่ล้อแท้ เพิ่มเงินให้ครับ
คุณโอมจัดหาล้อ
ได้ add on เข้าไปให้
พร้อมยางใหม่มาใส่ให้
ถูกต้องครับ
ถ้าท่านอยากได้อะไรเพิ่มกว่าคันนี้ท่านบอก
บอกได้เลย
บางอย่างมันแถมไม่ท่านไม่ได้หรอกครับแถมล้อแท้เนี่ยเจ๊งกันพอดี อันนี้ต้องพูดจริงๆบ้านเรา
ใช่เราแพ้ก็ 70,000แล้วพี่ 6-7 หมื่นนะ
ผม บอกตรงว่าบ้านเรา คนไม่เข้าใจ
ถูกต้องครับ
แต่โอเคละมันเป็นวัฏจักรไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้อะไรพิเศษเพิ่มเติมท่าน
ครับ
add on เข้ามา
ใช่ครับถูกต้อง
ทางนี้ยินดีจัดการให้
สบู่เลย
นะครับเรื่องของสี
ครับ
ผมมองแป๊บเดียวภายใน5 นาทีที่เดินรอบคัน
เป็นยังไงบ้างพ่อหนุ่มเอ้ย
สีสวยไม่ต้องเก็บ
ครับ
สีสวยไม่ต้องเก็บแต่สิ่งหนึ่งที่ใครจะซื้อคันนี้ผมติคุณโอมต่อหน้า
ได้เลย
อาจจะต้องให้เด็กคุณโอมเอาแปรงสีฟันนิ่มๆ
อ่าฮะ
ถูตามซอกหน่อยเพราะมีขี้น้ำยาขัดเยอะ
ดูตามสอง อ๋อได้เลยครับ
ซึ่งอาจจะไม่ต้องเก็บเพราะตอนเคลือบแก้วคนทำเคลือบแก้วเขาต้องเก็บให้อยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับ ได้เลยครับสบายมาก
รถสวยงามหมดทุกอย่างยางใหม่พร้อมใช้
ครับผม ถูกต้องครับ
นะครับเบาะ อาจจะเงาไปนิดนึงเพราะว่ารถใช้งานมาเยอะ
ครับ ถูกต้องครับ
รถใช้งานมาเยอะแน่นอน
ใช่ครับแต่อยู่ในเกณฑ์ดีนะผมบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ไม่ซุดไม่ซุดถือว่าโอเคละไม่ซุดถือว่าโอเค
ไม่สุดใช่ครับใช่ครับ ครับผมและรถคันนี้ครับสิพิเศษสุดๆเลยนี่เป็นสิ่งที่พี่โก้ชอบตลอดเลยกับการลองรถเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีที่เท้าแขน
ที่เท้าแขน
armrest
armrest นี่เป็นไง
มี armrest มี armrest
นะครับบ่งบอกถึงตัวท็อปมันจะมีในตัวท็อปเท่านั้นครับพี่
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
ถูกต้องทั้งหมดนี้ในราคา
คันนี้ เราขายเพียง 1,359,000 ครับ
เราจะเปลี่ยนเครื่องเป็น K20 ให้คุณด้วยนะครับ
ครับ อะไรจะแพงขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นสิทธิพิเศษมาจาก XO ลดให้ล้านหนึ่ง
เหลือ
359,000 ครับ
359,000 บาทสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้หนึ่งที่คุณแคปหน้าจอเพจ
ใช่
XO มา
ถูกต้องครับ
หนึ่งคือน้ำมัน2ถัง
น้ำมัน2ถัง
เคลือบแก้ว
เคลือบแก้วให้เลย
เก็บหน้ากากวิทยุให้
จัดให้ครับ
มีอะไรวะ
ก็หมดแล้วพี่ในราคา 1,350,000 ถ้ามาจาก XO ลดให้ล้านหนึ่ง
ยังไม่จบไปเท่านี้
ครับ
คันนี้คุณจะต้องลอง
ครับ
ถ้าช่วงล่างไม่ดีเก็บช่วงล่างให้ด้วยไหม
เดี๋ยวเก็บให้ด้วยครับ
เดี๋ยวผม confirm ในคลิปให้ขออนุญาตไปลอง
ถูกต้องใช่ครับ จะสบายมาก
กูต้องรีบแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไม่ทันลองอีก เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไม่ได้ลอง
ก็เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ก็มันก็บอกแล้ว
เมื่อ กี้ก็โดนไปคันละ
ไปแล้วลูกค้ามาปุ๊บก็จบปั๊บ
แล้วเขาเซ็นง่ายๆแล้วเขาไปแล้วนะ
ได้พี่ ใช่
ไอ้เชษ ขึ้นรถ
เร็วสินายสั่งอ่ะเร็วสิ เออ
ไปลองครับ
อะไรกัน
ใจจูให้
ทำไม
ไม่เสียงแอร์ต้องมีท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งงงเสียงแอร์
ไม่เอา กูไล่แม่งออกเลย อะไรวะ แล้วก็ record ด้วยเมื่อกี้กูก็คุยเรื่องอื่นอยู่ด้วย
รายการเราอินดี้ขนาดนี้
ดีด่าเจ้าของเต็นท์หมด
เออ
แอร์
อ่า
ยังไม่เย็นเดี๋ยวผมต้องรอดูก่อน อันนี้พูดกันตามจริง
มาแล้วมาแล้ว
ผมชอบคุณโอมอย่างหนึ่งติได้เลย อันนี้เริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มมาเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วโอเคอันนี้น้ำยาไม่ขาดน้ำยาไม่ขาดเห็นไหมสิ่งที่ต้องเก็บคือนี่
ใช่
คือ ท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่อินนะแต่ผมอินผมอยู่ในรถผมว่าเช่ก็อินตูนก็อินเหมือนผมคือเราอยู่กับมันในรถทั้งวันอะ
ใช่
ไอเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบขัดใจอะ
ขัดตาด้วย
ขัดใจขัดตาแต่คันนี้โอเคนะผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือหนึ่งเขาให้ยางใหม่อันนี้ผมพูดตรงๆอีกซ้ำไม่รู้กี่รอบนะครับหนึ่งใช่เขาให้ยางใหม่มาพอยางมันใหม่เนี่ยอะไรมันก็ดีอะ
ใช่มันดูรถใหม่ตลอด
อย่างแรก อย่างแรกอะไรมันก็ดีละเนี่ยครับช่วงล่างโอเคไม่มีเสียงผมปิดแอร์ฟังเสียงช่วงล่างกันนะ
เฮ้ยโหนี่มันรถเก่ากูเยอะเลย โอ้โห
นี่ โอเค
โอ้โห
โอเค
เอาจีสักคันไหมวะ
ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยล่ะโอเคช่วงล่างอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนรถ standard นะครับเพราะเป็นสไตล์รถซิ่ง นะเป็นรถแบบสไตล์ซูเปอร์
เทอร์โบ
1,500เทอร์โบ เป็นทรงโก
ลองโก
นะครับ rack พวงมาลัยโอเคไม่มีกึกกักกึกกักช่วงล่างไม่มีคอไม่มีอะไรส่งถึงพวงมาลัยนะครับวิ่ง 138,414 กิโลวิทยุดังปะ
เปิด เปิดเพลง ข่าวเปิดได้ข่าวเปิดได้
สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือวิทยุเพื่อความตระหนักรู้ข้อมูลข่าวสารความมั่นคงของชาติทางทะเล
อ่า
รายงานข่าวโอกาสและเทียบเวลามาตรฐาน
โอเค วิทยุดัง
อืม
แอร์เย็น
อืม
ทุกอย่างโอเคนะครับ
มีลำโพงหลังเลยเหรอพี่
มี
มีลำโพงหลังคือคันนี้ ถามบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งคือภายในผมชอบที่เป็นดำแต่คันนี้คงใช้งานมาสมบุกสมบันพอสมควรนะครับผ้าหลังคายังสวยอยู่แต่ว่าพอหนังมันเงาอ่ะมันก็เลยทำให้รถดู
แต่ขาข้างหลังเรายังวางเงา
เวอร์ไปนิดนึง
อ่า
นะแต่ว่าถ้าถามว่าในราคาที่โอมเขาให้มากับของแถมขนาดนี้
ไอ้พวกนี้หาเปลี่ยนง่าย
อันนี้มีเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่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 
เบิกใหม่ก็ไม่แพง
ไม่แพงนะไม่แพง
นะครับโดยรวมโอเค ไม่มีอะไรน่าเกลียดสำหรับคันนี้นะครับในราคาที่คุณโอมให้มาอย่างหนึ่งก็ท่านซื้อไป ผมว่าพร้อมใช้งานได้เลยแต่ถ้าเกิดพาผู้ใหญ่นั่งด้วยอาจจะไม่ผู้ใหญ่จะไม่ชอบเพราะช่วงล่างหลังจะเด้งหน่อย
อืม
หลังจะเด้งนิดนึงนะครับแต่โดยรวมโอเคทั้งหมดเพราะนั้นราคานี้ใครสนใจถามคุณโอมได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนสบายๆติดปัญหาอะไรบอกโอม
อ่า
โอมจัดการให้เอาความจริงมาคุยกันเอกสารครบๆยังไงก็ดันผ่านได้แน่นอน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ ผมว่าถ้าท่านหา GE ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็น GK
ใช่
ขอให้เก็บคันนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันแล้วก็มาดูได้ที่ Dcar
อ่า
นะครับผมอัตราเร่งอะไรผมดูนี่ เห็นปะ
เออโห
มี paddle shift ด้วย
เออ
รถยังตอบสนองเกียร์ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมาซื้อกันได้
ขอไอ้เหี้ย
มันเกิดมา
ไหนเราอัดคลิปไปแล้วนะมีอะไรมาอีกเนี่ย
เออ เออ
เราบีบแต่สวยบีบแต่สวย
เฮ้ย อัดยัง โอ้วันนี้
เขาจ้างมาเหรอ
เออวันนี้วันเกิดโอมวันนี้วันเกิดโอม
เขาจ้างมาเหรอ
อืม
แต่ผมปิดไมค์เขาอยู่นะผมไม่ได้เปิด
นี่ เออเออปิดใหม่
เหมือนมันวอน
เออ
แกล้งคนตีกลองกันดีกว่า
เออ
อ้าว ไปเถอะ กูว่ามันบ้าแล้ว
ต้อนรับเลยเนี่ยมาต้อนรับแล้ว
มันตียังไงให้มันได้วะ
แล้วก็ไม่ยอมลงมานะไอ้นี่ลงมาเต้นกันก่อนลงมาก่อน
อะไร
ลงมาลงมา
ไม่เอา
ลงมาเร็วๆ เขามาเป่าเค้ก birthday วันเกิด พี่เจมา ไอพี่ตูนมาไอโต้มึงถือนี่ก่อน ไอโต้มึงถือก่อน ถือก่อน เร็วเร็วถือ มัน balance ไม่ได้พี่ record ยัง record อยู่ป่ะมานี่ มาเนี่ย ไอ้อัพ แล้วได้ภาพด้วยอ่ะเดี๋ยวตัดถ่ายไว้นะเดี๋ยวตัดออกด้วยมาพี่สามชาป่ะ อัพมา เอามาต้อนรับเลยใช่
เหมือนมาสนุก
ตะตึงมงนี่ตะตึงมงเลย
ตาตึงมงเหรอ
ตะตึงมงอะพี่
มาไม่มาเดินทางมา
ใช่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 พอเล่นมุกปุ๊บ
เดินทางมาเลย
นี่ อย่างเชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเรียง ยัง
ยัง <laughs> เป็นไง
งงกับพวกมึงเนี่ยปวดหัวมากเลยไอ้เหี้ยแค่ขับรถออกไปกลับมามีมนตรีด้วยไอ้สัตว์
ได้พี่ <laughs> ไม่เขานี่ภรรยามัน birthday มันเกิด
เอา birthday ยังอ่ะ
birthday แล้วนี่เหลือพวกพี่เนี่ย
birthday ไปแล้วเหรอ
อ่ะร้องเพลง
เป็นไรวะเพื่อน
โอ้ไม่
เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอโอ้
โอ้
เออทำ
มันไปแล้วอะ
จริงเหรอ
ไปแล้ว
เออ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ทำไมซื้อรถอะ
ไม่เหรอ
มันติดเลยไม่มีรถขาย
โอ้เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
กูตายยังวะ ยังไม่ตายใช่ปะกูยังอยู่ใช่ไหม
เมียจะอยู่ยังไง
นี่มันเกิดกูใช่ไหม
เมียจะอยู่ยังไงลูกอีกอะ
เออก็ให้ดูแลตัวเองอะแหละ
กลางค่ำกลางคืนก็ไม่อยู่บ้าน
อัพ อัพกูยังไม่ตายใช่ไหมกูยังอยู่ใช่ไหม นี่เป็นเลยใช่ไหม
หลอกเมียว่าไปซื้อรถ ต่างจังหวัดด้วยไปค้างคืน
จริงเหรอเนี่ย
พออยู่แถวนี้ละ
หมายถึงมัน
ไอ้ได้ไหม
ได้ครับพี่ สุดยอด สุดยอดครับผม
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณครับพี่
ขอให้ร่ำรวยขอให้หำเป็นแถบทอง
ตอนนี้เลี่ยมไว้ครึ่งแล้ว
เนี่ยไปคือขอให้เต็มวงไปเลย
เต็มวงไปเลย
ขอให้เต็มวงไปเลยแล้วก็ดนตรีจ้างมากี่บาท
ครับพี่ขอบครับ ไม่รู้ครับภรรยาจ้างมาให้ใช่ครับตะตึงมง
ภรรยาจ้างมา ตาตึงมงนะครับตาตึงมงขอให้มีความสุขความเจริญจากพวกเราชาว
ครับผมครับ ขอบคุณครับพี่
XO Autosport
ครับ
ขอให้ขายดิบขายดีขอให้เส้นนี้มีแต่ดีคาทุกถนนเลย
สาทรเลย
สาธุสาธุรถติดมาทำเหี้ยอะไรสัตว์
ครับผม <laughs> พามนี่ไง
เฮ้ยนี่คุณสั่งได้เหรอ
สั่งได้
คุณเป็นไว conductor หน่อย
ไวยพจน์เป็นตะพุทธ ไวยพืชเป็นตะพัดไวยพัดเป็นตะพุทธไวยพุทธเป็นตะพัด หยิบสบีมาทีหมี หยิบสบีมาทีหมูหยิบสบู่มาถูหมา สุดยอด
ไอ้นุ่มไม่ได้ยินมึงหรอกมันตีมั่วไปเรื่อยอ่ะ
<laughs> เขาดูสัญญาณมือใช่ครับผม
เหรอ หนึ่งบทเพลงมอบให้เมียคุณหน่อยร้องเพลง
ร้องเพลง
ให้มีดนตรีขับกล่อมร้องเพลงให้เมียไปร้องใกล้ๆเขาดิเขาจะได้ยินไหมล่ะ
ร้องกัน
หนึ่งบทเพลงให้เมียเขาหน่อยจะร้องเพลงให้เมียขอบคุณวันเกิดเขา
ขอบคุณวันเกิด
ร้องให้เมียฟัง
ร้องเพลงให้เมีย
ร้องเพลงให้เมีย
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอหน้ากันทีไรไม่ต้องมาทัก
เดี๋ยว
ครับ
ไม่ต้องมีพวกมึงก็ได้
<laughs> นี่ร้องเพลงให้เมียเลย
เหรอ
ครับผมเมื่อกี้เพลง
ขออีกท่อนหนึ่งขออีกท่อน
ขออีกท่อนหนึ่งเอาเพลงเดิมเหรอ
เพลงเดิมเพลงเดิมเพลงเดิม มองตาด้วยเวลาร้องเพลงนี้มองตา อ่ะขึ้นเลย
ไปจะไม่ได้
โอ้ยที่นี่ว่าแน่
โอ้ที่ไหนได้กระจอกขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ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 ทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นไงพี่เรียบร้อยรถ
ขอบคุณครับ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  เรียบร้อย
รีวิวเรียบร้อย
เรียบร้อยดี
สุดยอด
รถดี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 
รถดีเป็นเครื่องปรุง
แต่ถ้า
รถของคุณต้องดีค่ะ